Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
ช่องวัน สามสิบเอ็ด พร้อมส่งละครพีเรียดฟอร์มยักษ์ ภาตุฆาต ละครแนวแอคชั่นดราม่ากับการฟาดฟันของสองพี่น้องร่วมสายเลือดที่มีความรักและอุดมการณ์เป็นเดิมพัน งานนี้ถือเป็นการขึ้นแท่นพระเอกเต็มตัวของสองนักแสดงสายเลือดไมตรีภรภัทร ศรีขจรเดชาและในงอศรัณย์ นราประเสริฐกุลร่วมด้วยนักแสดงคุณภาพที่จะขนทัพกันมาเฉือดอเชิญอารมณ์คับคั่งอาทิแหม่มคัทลียา ไซงอเหน่งรัดเกล้าอมรดิต กบทรงสิทธิ์ ใบเฟิร์นอัญชอสา เพลงขวัญนัทยา เชียปวีนา เหมียวปวันรัตน์เอ็มอภินันท์ ธนงศักดิ์ศุภการ นุ่นดารัน กำปั่นกรวิทย์ สุริสุซานน่าการันตีคุณภาพโดยผู้จัดคนเก่งปุ๊ยผอูนจันทรศิริ กำกับการแสดงตั้มบรรเจิดพุทธโสภิสอ เรื่องย่อภาตุฆาตเป็นเรื่องราวของลำเพา คัทลียา แมคอินทอช ที่คลอดลูกชายรวิศ ภรภัทร ศรีขจรเดชา และศศิน ศรัณย์ นราประเสริฐกุล แต่โชคชะตากลับเล่นตลกเมื่อนภาผู้มีพระคุณของลำเพาบังคับขู่เข็ญให้เธอยกศศินให้ประจวบกับหมอดูทำนายทายทักว่าเด็กทั้งสองคนมีดวงพิฆาตกันทำให้ลำเพาต้องจำใจต้องยกศศินให้กับนภา และให้คำมั่นสัญญาว่าจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับตลอดไป แต่สายใยแห่งความผูกพันได้นำพาให้ทั้งคู่โคจรมาเจอกัน พร้อมกับความลับที่กำลังจะถูกเปิดเผย เรื่องราวหลังจากนี้จะดำเนินต่อไปอย่างไร ห้ามพลาดละคร ภาตุฆาต เริ่มออกอากาศตอนแรกจันทร์ที่ สี่ มกราคม หกสี่